โอ้ยบืดบ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่บรรดาไอ้น้องเพิ่นอ้าวระบบถอยหลังบัดนี้ตกเทวเด้อบัดนี้เด้อเบรกพากันลงซ่าๆบัดนี้เนาะบางคนก็ลงจากรถมันหยาดเขาหยาดเนาะอืมกำลังกินข้าวเนาะเยี่ยมกลับบ้านเลยโอ้เร่งอย่างสะใจเลยบัดนี้เออกลับบ้านกลับบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้มื้อนี้ครบคณะเลย
Yes!
อุ้ยนี่ทีมงานไปตัดไม้เพื่อที่จะเฮ็ดอ่าฝากระแตะว่าแอมเฮือนเนาะทุกคน
Wow.
เออคัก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 ลายคักลายอ่าขี่ไปเรื่อยๆเนาะบ้านเก่าบ้านเก่าพี่น้องเอ้ยผมฮอดบ้านเก่าเนาะอ๋ออันนี้คือสาลีพี่น้องเอ้ยสาลีเขาจะปลูกมาก็บ่ธรรมดาเนาะปลูกเพื่อนี่เส้นทางบ้านเฮาเนาะประมาณนี้ทุกคนเบิ่งเด้อโอ้กำลังขี่รถซิ่งไปเนาะเอาอย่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 านี่บรรดาไอ้น้องเพิ่นนี่คือเส้นทางไปทางหน้าเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
Wow.
โอ้อ้าวเร่งมานี่เร่งมานี่โอ้ยบ่เร่งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งสภาพเส้นทางนี่ก็ฮู้เลยเนาะว่ามันมืดหน่อยนึงเออต้องใส่ความรุนแรงเนาะมันจะมืดได้พี่น้องอ้าวลุยเด้อบัดนี้เด้ออันนี้ยังว่าเส้นทางดีในจักหน่อยเนาะเดี๋ยวจะฮอด เส้นทางที่ว่าบ่เป็นตะเรื่องเนาะ เอ่อ มันเจือนไปเบิด ดินเอ่อน้ำเสาะเนาะ น้ำเสาะดินเจือนพี่น้องเอ้ย จังหน่อยฮอดเนาะ โอ้ นี่ปล่อยวาง รถซิ่งปล่อยวางก็เป็น รถซิ่ง นำรถไถทางหน้าเฮานี่จะเป็น รถไถเนาะ รถไถหรือว่ารถตอกๆอ๋อรถตอกๆก็ บืนบ่ธรรมดาบ่นี่เร่งเอาเร่งเอาพี่น้องเอ้ย อ่า ระดับโลก ไก่จะแซงรถจะตกแล้วเนาะ เอามาดิ รถตอกตอก บืนบ่ได้เลยบ่นี่เอ้ยพี่น้อง อย่าอย่า นี่คือทางหน้าเฮาเนี่ยจะเป็นรถไถเนาะหรือว่ารถตอกๆพี่น้องเอ้ย เอ่อไปสวนบรรดา พี่น้องเพิ่นมื้อนี้โอ้ยไป สิว่าเศร้าก็บ่แม่นเนาะไปสวย ไปต้นสวยว่าซั่นเนาะไปให้ไปสวนแต่ซาในระนึงปกติเนี่ยโอ้ยพี่น้องเพิ่นทางนี้นี่ แต่เช้าพุ่นแหล้วเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เขาข้าวเวียกแน่จักหน่อย ก็เลยไปสวนซาเนาะไปสวยพี่น้องเอ้ย เอ๊ะทาง บ้านเฮาก็คือดินแดงนี่แหละเนาะ <laughs> คักหลายดินแดงบ้านเฮาโอ้ บริษัท อ่าบกสิทธิ์เพิ่นนี่แปลงทางเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ก่อนนั้น มันมันยากเนาะฮอดเส้นทางกันดารแล้วพี่น้องเอ้ย แต่คันยามฝนนี่ มันบืนบ่ได้เนาะ รถซิ่งนี่ บืนเลยก็ถอยหลัง อันนี้เส้นทางให้ได้แล้วเพราะว่าเส้น อันนั้นบริษัทเพิ่นแปลงมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะในทางเข้าไปหาบกสิทธิ์ ของบริษัทเพิ่นได้ทะลุทางไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทางหลวงพี่น้องเอ้ยทางหลวงไปให้ไปสวน ก็แม่นเนาะเอ้าบัดนี้เบรกจึก นี่ คนหาบกซิดพี่น้องเอ้ยเขาจะจุก เลิกสามเมตรกว้างสามเมตรพี่น้องเอ้ย สามเมตรมณฑลเนาะ แม่นเบิดในซุ่มนี้ อ๋อ คักลายคักลาย อ้าวลุยบัดนี้ อ้าวยิ้ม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  อ๋อ นี่เด้อ โอ้ยกำลัง บืนพี่น้องเอ้ยโซเฟอร์บ่ธรรมดาเด้นี่ร้อยแปดเพิ่นว่าเนาะ โซเฟอร์เพิ่นนี่ เด็กๆเพิ่นเต็มมายะบัดนี้ ฮะ ลุยบัดนี้จวด ฝากระแตะบ้านเฮานี่อาจจะยากแน่หน่อยนึง ต้องได้ไปหาเนาะไปตัดแถวป่าพุ่นแหละจังเอามาสานฝากระแตะพี่น้องเอ้ย คนดุคนมันเนาะเต็มไปด้วยสวนกาแฟ กาแฟเต็มสวน เออ อันยะบัดนี้ มาตอนหับอย่างดีเนาะ แม่ มาตอนหับเด้อบัดนี้เด้อ ตอนหับคนว่าซั่น บรรยากาศดีมื้อนี้ ฝนก็บ่ตก รีวิวบรรดา พ่อแม่พี่น้องเพิ่น เนาะ ที่อาศัย ที่นี้ ก็ถือว่า ดุมันเนาะในการ ทำมาหากินการเฮ็ดเวียกเฮือนซาน บ้านซอง โอ้มีจักสติน แน่ รถต๊อกต๊อกหรือว่ารถไถเนาะ จวด โอ้รีวิวก่อนสาลี นี่เขาเจ้าเฮ็ดให้นี่ก็บ่ธรรมดาเนาะโอ้โคตรลำบากเลยบัดนี้นะ นี่ ไถบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้ปลูกสาลีเนาะ คักอยู่แบบนี้เลย โอ้ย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 รถ คัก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 วิวธรรมศาสตร์พี่น้องเอ้ย อ้าวเร่งบัดนี้
โอ้ยเรื่องลาดอย่าไป โอ้ยไว้
รีวิวให้นะสวนมันต้นพี่น้องเอ้ย โอ้
แต่ยิ่งลาด
เอ้ บางคนก็ถือผ้าบางคนก็ถือขวานเนาะไปไปตัดไม้เด้อบัดนี้เด้อ ไม้ไผ่ว่าซั่นเพื่อ เอาไปสานกระแตะ อ๋อ นี่สานกระแตะแอบฟ้าเฮือนเนาะทุกคน โอ้บ่ธรรมดาเด้อบัดนี้ มีสาวน้อยสาวใหญ่มีผู้บ่าว นี่ผู้บ่าวลิ้นโทรศัพท์เซยอยู่ โอ้ มีแต่ผู้สาวงามๆเนาะมื้อนี้ โอ้ย เอ้กำลังเปลี่ยนเลขเนาะทุกคน อ่า จัดไปบัดนี้ บางคนญาติเนาะก็เลยพากันลงพี่น้องเอ้ย โอ้เส้นทางนี่ก็ อันตรายพอสมควรเนาะ ไปไป สบายดีหัวหน้า เอาไปใส่หัวหน้า หัวหน้าสิพากันไปใส่บัดนี้ ฮะ โอ้บ่ปากเนาะ โอ้เส้นทางเนี่ยเนาะ โคตรลำบากเลยพี่น้องเอ้ย พากันลงซ่าๆบัดนี้เนาะบางคนก็ลงจากรถ มันหยาดเขาหยาดเนาะ อืม โอ้เส้นทางเชื่อนไปหมดพี่น้องเอ้ย อ้าวระบบถอยหลังบัดนี้ โอ้ ตกเทวเด้อบัดนี้เด้อ เบรก
จอกตื้อตนอ่อนละตาเฮ็ด
โอ้มาฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังตัด นี่ เห็นบ่ บรรดาน้องนุ่งเพิ่น เนาะกำลังตัด บางคนก็เก็บหน่อไม้เนาะ นี่ หน่อไม้เคิบไป จัดเลย โอ้
A few moments later.
ฮ่า
One eternity later.
หน่อไม้บ่หัน นางเอิงนางร้อน เก็บหลายๆเด้อ
โดย
หน่อไม้หน่อไม้พี่น้องเอ้ย
มากคือเละเปลี่ยนกันนั่น เอาเม็ดไป
โอ้สาวสิบแปดปี กับเท้าสิบเจ็ดปี
กินมาแตกเนาะอะไรอะไร <laughs> คิวดาว
เกียมเกียม เอาขึ้นเอาขึ้นเด้อ เร่งมือเร่งมือ จวด เกียม โอ้เกียมเด้อบัดนี้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเกียมกลับบ้านกลับซอง
ยามเด้อ
นี่กำลังเมียนไม้เมียนตอกเนาะ ทางผู้สาวผู้แซ่นี่
สาวผู้แสกกินข้าว
กำลังกินข้าวเนาะ
ตีเตอร์แล้วมาแล้วเลยเพื่ออยากกินก็มาง่าย
เมียนหัวหน้าล้น เมียนดีๆเด้อ โอ้บ่ธรรมดามื้อนี้หัวหน้าเพิ่น
ทอง
เมียนใหม่เนาะ เกี่ยมกลับบ้านเพิ่นว่า เฮ้ยแมงหานี่
แกมทอง ตนา
โอ้ผู้สาวผู้สาว <laughs> ผู้สาวเฮ็ดเวียกเด้อมื้อนี้ หัวหน้าล้นจับในเบิ่ง จับซอยผู้สาวแน่หั่น เกี่ยมกลับบ้านเด้อ กลับบ้านกลับซอง ถึงเวลานาทีถือว่าเวียกงานสำเร็จไปแล้วเนาะอ่าทุกคนก็เตรียมพร้อมสิกลับบ้านบัดนี้ โอ้ ถือว่าเฮ็ดไวพอสมควรเนาะ สำเร็จไปด้วยดีพี่น้องเอ้ย เกี่ยมกลับบ้านเลยโอ้เร่งอย่างสะใจเลยบัดนี้ เออ โอ้ยบืดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ควันง่ายกุ้ม กลับบ้านกลับบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้เส้นทางนี่โคตรยากลำบากเลยเนาะ โอ้ ยังดนเนาะจังสิฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย เบิ่งสภาพรถซิ่งนี่ก็ถือว่าบืนยากเนาะ ไปได้ยากพี่น้องเอ้ยค่อยๆไปเนาะ เออ กลับบ้านกลับบ้าน